ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะ อยู่ข้างล่างคลิปนะคะ ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ เพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะ แค่นั้นง่ายๆ ข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะพบกับ Mommy Tee News นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ มาส่งข่าวบอกนะคะ เพราะจากการไปติดตามนะคะ TikTok ของคุณอนุวัฒน์นะคะเดือดสุดๆเลยสำหรับคลิปนี้นะคะ ไปแอบอ้างชื่อของเขานะคะ ไปหลอกว่าเราชนะจะต่อเท่านั้นเท่านี้ให้ 3,500 บาทอีก 2 เดือนบ้างล่ะ ให้เท่านั้นเท่านี้บ้างล่ะ ซึ่งเป็นการแอบอ้างชื่อเขานะคะ ความจริงแล้วนะคะ Mommy Tee News ติดตามข่าวสารมาแล้วจะบอกเลยว่า สำหรับเรื่องเราชนะจะต่ออีกไหมไม่มีทางต่อแน่นอนแล้วนะคะ เพราะว่ารัฐบาลไม่มีงบประมาณในส่วนนั้นแล้วนะคะ ให้ 3,500 บาท 2 เดือนนี่คือจบไปแล้ว ไม่มีแน่นอนนะคะ ในช่วงนี้คือสำหรับข่าวช่องไหนที่บอกว่าเราชนะให้ต่ออย่าไปเชื่อเด็ดขาดไม่มีทางนะคะเขาเพียงหลอกล่อให้เราเข้าไปดูแค่นั้นเองนะคะ อันนี้คุณอนุวัฒน์ยืนยันมาแล้วว่าไม่มีทางจริง และส่วนตัวนะคะของ Mommy Tee News นะคะที่ติดตามข่าวสารนะคะ ช่องข่าวต่างๆ ที่น่าเชื่อถือได้นะคะ ไม่มีทางเลย และกระทรวงการคลังหรือครม.ก็ไม่ได้มีการที่จะเอ่ยถึงเราชนะต่ออีกแน่ เพราะว่ามันใช้งบประมาณไปเยอะมากจริงๆ แต่ส่วนข่าวนะคะที่เชื่อถือได้มากที่สุดที่รัฐบาลจะช่วยเหลืออีกนั่นก็คือคนละครึ่งเฟส 3 นะคะ ซึ่งคนละครึ่งเฟส 3 นี้มาแน่นอนนะคะ ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไง เราต้องรอหลังเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ คนละครึ่งเฟส 3 มาแน่ อันนี้เป็นข่าวจริงที่เชื่อถือได้นะคะ แต่ส่วนเรื่องเราชนะจะให้อีก หรือเงินอย่างอื่นที่นอกเหนือจากคนละครึ่งไม่มีทางจริงแน่นอน เราอย่าไปหลงเชื่อนะคะ ข่าว YouTube เนี่ยเราต้องกลั่นกรองนะคะ แต่ Mommy Tee News บอกได้เลยว่าในช่อง Mommy Tee News นั้น คุณจะได้รับข่าวสารที่เป็นจริงแน่นอนจะไม่เอาข่าวปลอมมาให้ทุกคนฟังเด็ดขาดเชื่อถือกันได้แน่นอนนะคะ แล้วทีนี้เรามาฟังคุณอนุวัฒน์ท่านยืนยันนะคะว่าการแอบอ้างชื่อท่านไปเนี่ยไม่น่ารักเลยและไม่ควรทำนะคะท่านมายืนยันให้ฟังเลยว่าเราชนะที่จะมีต่อไม่มีแน่นอนเราไปฟังกันเลยค่ะ
ถามจริงเหอะไอ้พวกเพจปลอมพวก IO ปลอม มึงจะปลอมอะไรกันนักกันหนาปลอมแล้วใส่หน้ากูเข้าไปด้วยเนี่ย แล้วทำให้ชาวบ้านก็สับสนกันไปหมดแล้วคนลำบากนี่คนนี้ต้องมานั่งตอบความปลอมของพวกมึง ไปปลอมว่าเราชนะจะต่อให้ 7,000 ไม่มีเอาชาวบ้านฟังเลย เราชนะจบแล้วก็พฤษภา เขาเปิดประเทศแล้วจะเอาอะไรกันไม่มี ถามมาอีกจะให้อีก6 เดือนไหมเห็นบางเพจบอกจะให้อีก6 เดือนไม่มีแล้วเขาจบแค่นี้จบแค่เราชนะ 7,000 ม.33 แล้วรักกัน 4,000 31 พฤษภาจบ เข้าใจไหม มีอย่างเดียวที่จะเพิ่มคนละครึ่งเฟส3รอมาตรการต้นมิถุนายน แล้วมาตรการอื่นจะเป็นมาตรการเกี่ยวกับการกระตุ้นเศรษฐกิจรอรัฐบาลเขา ฝากแชร์กันด้วยเพจปลอมอ่ะแชร์กันมากแชร์กันเยอะเหลือเกินแชร์จนคนสับสนเอาของจริงไปแชร์ด้วย
ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ